วันนี้จะทำตัวเหมือนนั่งอยู่ในห้องตรวจเลยนะคะ แล้วก็มาตอบคำถาม ซึ่งในแต่ละคลิปเนี่ยก็จะให้ถามคำถาม แปด คำถาม และก็มักจะเป็นคำถามยอดฮิตค่ะ ที่คนไข้อยากจะทราบ หมอจะมาตอบกันเลยค่ะ เริ่มจากคำถามแรกเลยค่ะ Corvis คืออะไรนะคะ ในการตรวจตาค่ะ เราทราบแล้วว่าขั้นตอนการตรวจตาเนี่ย เราดูอันที่เป็นหัวใจสำคัญสำคัญเลยเนี่ย คือความหนาของกระจกตา และรูปร่างของกระจกตาว่าไม่มีข้อห้ามของการทำ และข้อห้ามของการทำก็คือการเป็นโรคกระจกตาย้วยหรือเคอราโตโคนัส แต่บางทีเมื่อเราไปตรวจแล้วมันไม่ clear cut มันไม่ชัดเจน แล้วเราอยากได้ตัวช่วยเสริมว่า เออ กระจกตาเนี่ยแข็งแรงจริงไหม พอที่พอเราเจียระไนไปแล้วเนี่ย สภาพของความแข็งแรงของกระจกตานั้นก็จะคงสภาพความแข็งแรงนั้นในระยะยาวให้คุณ บางครั้งเราก็ส่งตรวจ ไบโอแมคานิก หรือสภาพความยืดหยุ่นของกระจกตานะคะ ซึ่งเครื่องมือในปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยชื่อ Corvis C O R V I S เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจถ้าเรามาตรวจแล้วหมอตุลบอกอ่าไหนขอดู Corvis เพิ่มเติมนิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะมั่นใจว่าเราทำการรักษาบนตาที่มีความแข็งแรงเพื่อเกิดความปลอดภัยให้เราในระยะยาวนะคะ และนี่ก็คือ Corvis หรือการตรวจ ไบโอแมคานิก หรือสภาพความแข็งแรง สภาพความยืดหยุ่นของกระจกตาของคุณก่อนทำเลสิกและ RelexSMILE และ PRK ค่ะ เราจำเป็นต้องหยอดน้ำตาเทียมมากๆ เตรียมก่อนวันที่มาตรวจก่อนทำเลสิกหรือเปล่า หมอตุลขออนุญาตใช้สถานการณ์ปัจจุบันในการตอบคำถามนี้ค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราใช้จอเยอะมาก ทีนี้ในการใช้จอหรือการใช้สายตาเนี่ยค่ะ บางครั้งเนี่ยเราตาแห้งไม่รู้เนื้อรู้ตัว เราตาแห้งโดยที่เรา เรา เราไม่รู้สึกเลย เราไม่มีอาการเลย เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นก่อนมาตรวจเนี่ยค่ะ ถ้าเราได้มีการเตรียมความพร้อมในการหยอดไว้ก่อน แล้วเรามาเจอกันเนี่ย โอกาสที่จะได้ทำก็มาก แต่ถ้าเกิดว่าตาแห้งโดยที่เราไม่ทราบเลย แล้วมาตรวจ แล้วทำให้การวัดสายตานั้นมีความไม่แม่น บางครั้งเมื่อมาเจอกันแล้วก็อาจจะถูกบอกว่า เรากลับไปรักษาภาวะตาแห้งก่อนดีไหม แต่นี้ถ้าเราไม่อยากเสียเวลาว่าการมาแล้วเนี่ยให้คุ้มค่า เราอาจจะหยอดเตรียมมาก่อนได้ ก็ไม่ผิดกติกาอะไรนะคะ การนอนพักก่อนมาตรวจสำคัญหรือเปล่า อดนอนได้ไหม จริงๆแล้วข้อนี้ค่ะ เป็นเรื่องของการมีสมาธิในวันที่มาตรวจ เพื่อส่งผลต่อการผ่าตัด ถ้าเรามีสมาธิการตอบ การอ่าน การวัดสายตา มันก็จะได้ความแม่นยำ หรือแม้แต่การคุยกับหมอเอง เพราะฉะนั้นหนึ่งในการเตรียมความพร้อมที่สำคัญก่อนมาก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอไม่อดนอน เพื่อที่ทำให้มีความชัดเจน มีความมีสมาธิ มีความคล่องในการมาพบหมอแล้วก็เจอกับหมอ รวมทั้งสมมติถ้าคนที่ผ่าในวันเดียวกัน สมาธิก็สำคัญไปอีกนะคะในการผ่าตัดด้วยค่ะ จงพยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอในวันที่ก่อนมาพบกัน หรือวันที่ก่อนผ่าตัดเพื่อสมาธิและความตั้งใจที่ดีที่สุดของการรักษาตา อันนี้สำคัญนะคะ หนูหรือผมควรจะศึกษาวิธีการทำแต่ละแบบมาหรือเปล่าคะหมอหรือมาให้หมอเล่าให้ฟัง แน่นอนที่สุดค่ะ หมอตุลนะทำคลิปเรื่องของการรักษาสายตาต่างๆเนี่ยมาเพื่อให้น้องๆหรือคุณคุณศึกษาก่อน เพราะอะไรรู้ไหมคะ share time ที่เราอยู่ด้วยกันมันไม่นานหรอก การที่เราได้ศึกษามาก่อนอย่างละเอียดดูและทำความเข้าใจแล้วมาคุยกันต่อผลประโยชน์ได้กับใครได้จากคุณ เพราะฉะนั้นจงศึกษามาเถอะค่ะ ไม่เข้าใจอะไรนิดๆหน่อยๆมาคุยเสริมดีกว่านะ ดูแล้วดูอีกนี่คือเป็นความตั้งใจที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ศึกษาก่อนนั่นเองนะคะ อยากจะทราบการพักฟื้น ในการทำของแต่ละวิธี หมอขอแบ่งออกเป็นสามกลุ่มเลยนะคะ กลุ่มที่พักฟื้นนานที่สุดก็คือ PRK ค่ะ ต้องรอได้เพราะว่าเจ็บมากอยู่สองวัน จะต้องมาถอดคอนแทคเลนส์กว่าแผลจะหายและกว่าจะเห็นชัดใช้เวลาเกินเจ็ดวัน เพราะฉะนั้น PRK ในแง่ของการพักฟื้นเนี่ยอาจจะต้องลางานถึงเจ็ดวัน กลุ่มที่สองคือกลุ่มเลสิกที่หายไวก็คือว่าการใช้ตาเนี่ยว้าวเร็วเห็นทันทีวันรุ่งขึ้นใช้ตาทำงานได้ นี่คือกลุ่ม SBK กับ Femto เลสิก อันนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างไวในวันแรกเลย แต่ก็มักจะแนะนำว่าในการใช้งานนั้นถ้าเหนื่อยต้องพักทันทีเลยนะคะ ห้ามเร่งเร้าจนเกินไป เดี๋ยวนี้การผ่าตัดในปัจจุบันเนี่ยใช้หลักการเขาเรียกว่า early ambulate คือใช้งานสายตาได้เร็ว แต่กระนั้นก็ตามต้องภายใต้ความระมัดระวัง ภายใต้การหยอดตาการพักเสมอนะคะ และกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่แผลเล็กเลย คือ Relex Smile ซึ่งอันเนี้ยยิ่งหายเร็วมาก แต่การหายเร็วนั้นเนื่องจากว่าจะยังเป็นหมอกอยู่ จะยังไม่ค่อยชัด การใช้ตาอาจจะยังไม่ได้เต็มที่แต่ใช้ได้ค่ะ คนไข้อธิบายว่าหมอกนั้นเนี่ยความรู้สึกเนี่ยทำงานได้เหมือนคอนแทคเลนส์หรือแว่นที่ไม่ค่อยสะอาด แต่ประเด็นเดียวกันเลยก็คือว่าถ้าเราเหนื่อยแล้วนะคะ เราต้องพักทันที ห้ามไปเร่งเร้า ห้ามไป force การใช้ตาเลย และที่สำคัญค่ะ ความเป็นแผลเล็กเนี่ยค่ะ การฟื้นตัวจะเร็วว่าถ้าเราอยากจะโดนน้ำนะคะ ก็แค่ห้าวันเท่านั้นเลยห้าวันโดนน้ำได้ ห้าวันออกกำลังกายได้ และห้าวันแต่งรอบตาได้ น้องบางคนบอกว่า เอ๊ะ เราจะดูแลตาเนี่ยตอนคืนแรกอย่างไรนะคะ คอนเซ็ปต์ง่ายๆ ประเด็นง่ายๆ คือพักผ่อนค่ะ นอนหลับตา แน่นอนการผ่าตัดคืนแรกเราจะเจ็บ เราจะมีน้ำตาไหล อันนี้ให้อดทน ทานยาแก้ปวด ทานยานอนหลับ และพักผ่อนให้ได้นอนเลย ยังไม่ต้องทดสอบสายตา ยังไม่ต้องตื่นขึ้นมา เอ๊ะ ฉันจะเห็นยังไง อย่าทำแบบนี้นะคะ นอน คนนอนเก่งชนะเลิศในเกมของเลสิกและการรักษาสายตาวิธีทุกวิธีเลยค่ะ อาการสำคัญในคืนแรกหลังการรักษาสายตาทุกวิธีมีอาการอะไรบ้างที่เราห้ามตกใจนะคะ ก็มีสี่อาการเด่นๆเลยนะคะ อาการแรกคือน้ำตาไหลค่อนข้างเยอะ ไม่ต้องตกใจบางทีน้ำตาจะไหลพรากออกมานอก eye shield เลยนะ เราก็เช็ดนะคะ อาจจะไม่ต้องแกะ eye shield ออกมานะคะ อาการที่สองคือระคายเคือง นะคะ อาจจะมีความระคายเคืองเหมือนมีทรายนะคะ ยิ่งวิธีที่ระคายเคืองมากที่สุดเนี่ยคือกลุ่มที่ใช้ femtosecond laser อาการที่สามค่ะ อาจจะรู้สึกปวดนิดหน่อยนะคะ และอาการที่สี่เนี่ยคือนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่ารู้สึกกังวลว่าเอ๊ะจะเป็นยังไง เราจะให้ยาแก้ปวดและยานอนหลับช่วย และอย่าลืมนะคะ คนนอนเก่งชนะเลิศในเกมการรักษาสายตา พักผ่อนเยอะๆนะคะ คืนแรกหลังทำ ถ้ามีสี่อาการนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ คืนเดียวตื่นขึ้นมาหายเลยค่ะ การที่เราได้ยากลับไปจากศูนย์เลสิก เราจะใช้ในวันแรกเลย หรือว่าใช้ในวันรุ่งขึ้นนะคะหมอตุลขอแบ่งการทำงานแบบนี้ออกเป็นสองอย่างค่ะ ถ้าคนที่ทำช่วงเช้านะคะ หมอตุลอาจจะให้เริ่มหยอดเลยในวันนั้น เพราะเขาจะได้กำไรไปหนึ่งวัน ซึ่งในกรณีนี้เราจะแจ้งให้เขาทราบ แล้วก็จะสอนวิธีการแม้แต่การเช็ดตาด้วย แล้วก็ให้เริ่มหยอดเลย แต่ถ้าทำค่ำของวันนั้น อาจจะกลับไปนอนเลย แล้ววันรุ่งขึ้นเริ่มหยอด แล้วถ้าคนที่อยู่กลางๆละทำตอนเที่ยง หมอตุลต้องดูก่อนว่าหมอตุลไว้ใจให้เขาหยอดตาหรือเปล่าถ้าเขาเป็นคนที่หมอตุลไว้ใจ หมอตุลจะให้หยอดเลย แต่ถ้าเขาเป็นคนที่หมอไม่มั่นใจว่าหยอดแล้วมันจะเสี่ยงโดนแผลอะไรหรือเปล่า หรือแม้แต่วิธีการทำ เช่นเลือกทำวิธีที่มีแฟลปไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีแฟลปก็ต้องกลัวแฟลปย่นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเลือกวิธีที่ไม่มีแฟลปก็อาจจะให้หยอดเลยนะคะ ก็ขอดูเป็นรายๆไปก็แล้วกันนะคะ อันนี้ว่าจะให้หยอดยาทันที หรือให้นอนแล้วตื่นขึ้นมาหยอดตอนเช้าแต่ทุกคนต้องเรียนรู้วิธีเช็ดตาและเช็ดตาให้ได้ตอนเช้าก่อนมาพบกันนะคะ ไม่ว่าที่ศูนย์เลสิกไหนค่ะ คำถาม แปด ข้อนี้เป็นคำถามที่เราเจอบ่อยมาก และหมอก็เล่าให้ฟังเหมือนกับเรานั่งหน้าคนไข้อยู่ตรงนี้ แล้วคุณเป็นคนไข้ของเรา ถ้าใครมีความสงสัยอะไรแล้วอยากรู้เพิ่มเติมถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ อยากจะตอบทุกคำถามให้ทุกคนเลยค่ะ